สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับพี่หน่อยสายแซบนะคะ วันนี้พี่หน่อยชวนยั่วชวนแซบขนาดเด้อก็เนื่องจากบอสหน่อยนะคะ แม่ปนันนะคะ ชอบตำอะไรยั่วๆแซ่บๆมากเลยค่ะ อย่างเมื่อวานพี่หน่อยดูไลฟ์แม่ตำขนมจีน พี่หน่อยก็อยากกินมากเลยค่ะ แม่ตำแบบน่ากินมากแซ่บมาก วันก่อนแม่ก็ตำอะไรไม่รู้ใส่เยอะแยะมากมายเลยใส่หอยนางรมใส่ โอ้ยเยอะแยะมากมายเลย พี่หน่อยก็ยั่วๆวันนี้ก็เลยจัดนะคะ เครื่องอาจจะมีไม่ครบเหมือนแม่ เพราะว่าตลาดปิดค่ะทุกคน พี่หน่อยก็เลยจะได้ประมาณนี้แหละ ของพี่หน่อยนะมี พริกสดแล้วก็กระเทียมตัวนี้ก็คือไล่โควิดดีแท้เลยค่ะทุกคน มะเขือเทศ มะนาวสดจ้ะ มีกระถินนะคะ มีเม็ดกระถินนะคะ แล้วก็จะมี เห็ดหูหนู เห็ดเข็มทองตำขนมจีนนะคะทุกคน แล้วก็มีขนมจีนค่ะ พี่หน่อยใส่แตงกวาด้วย ตำแตงกวา แล้วก็จะมี ปลาหมึกกับกุ้งค่ะทุกคน แต่ก่อนที่พี่หน่อยจะตำแซ่บๆนะคะ พี่หน่อยก็จะ กินเอชชัวก่อนค่ะ เอชชัวตัวนี้นะคะ ทุกคนกินก่อนที่พี่หน่อยจะเริ่มกินของพวกนี้นะคะ 10-15 นาที ก็คือระหว่างที่พี่หน่อยกินเอชชัวเสร็จนะคะ พี่หน่อยก็มาตำส้มตำตำขนมจีนเสร็จพอดี แล้วเราก็จะได้ กินแบบอร่อยอร่อยแบบไม่มีความรู้สึกผิดเลยค่ะทุกคนนี้นะคะเอชชัวตัวนี้นะคะจะไปช่วยบล็อกแป้งบล็อกไขมันนะคะ บล็อกคอเลสเตอรอลส่วนต่างๆนี่เลย หมึกกุ้งอย่างนี้เลยนะคะ เป็นของโปรดของพี่หน่อยเลย แต่พี่หน่อยกินเอชชัว พี่หน่อยก็เลยสบายใจไร้กังวล ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวคอเลสเตอรอลสูงแคลอรี่สูงไม่กลัวค่ะ เอชชัวค่ะ 1 เม็ดก่อนมื้ออาหารค่ะทุกคน แล้วก็ระหว่างที่เอชชัวเริ่มทำงานพี่หน่อยก็จะตำส้มตำแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใส่พริกเลยทุกคนดูพริกพี่หน่อยนะ ดูพริก พี่หน่อยใส่หมดถ้วยนี้เลยนะคะ ใส่หมดถ้วยเลยค่ะ พริกชอบมากเลยพี่หน่อยเป็นสายแซ่บค่ะ พี่หน่อยก็เลยจะกินแบบเผ็ดๆพริกหมดถ้วยเลย เตรียมไว้ทั้งถ้วยเลยค่ะทุกคน